เอาชลบุรีนำแล้วครับตอนนี้ครับ ชลบุรีนำเฉย
ประวัตินะครับ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนำไงวะเนี่ยเฮ้ย
สุดท้ายโดนจีดี้ฉกบอลไปแล้วก็กดเลยครับ
เหมือนจะเป็นจีดี้คันยุกยิงเข้านะครับจีดี้คันยุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พีดีประจวบรู้สึกจะตีเสมอได้แล้วนะครับ
บรรยากาศแฟนบอลเก่าครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ
อ่าตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
คงเกตทำได้ครับคราวนี้แม่
เอกลักษณ์คงเกต เอกนัทคงเกตมงได้ครับนาทีที่แปดสิบหกคราวนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนี่ ชลบุรีชลบุรีหนึ่งหนึ่ง
โอราฮวัช
พีดีประจวบตีเสมอได้
ดูครับสีหน้า
เปิดเข้าไป
มาแล้ว
เอาได้มงโอ้โหมีตัวสุดท้ายไม่ล้ำหน้ายิงโอ้โหเข้าประตูล้ำเอา
แล้วผู้ช่วยผู้ตัดสิน เหมือนจะไม่ยกธง
เอาไม่ยกครับโอ้โหชลบุรีนำสองหนึ่งครับ
ทีนะครับ
วรชิตหลุดกับดักล้ำหน้ายิงเข้าเอาเชียงรายนำแล้วตอนนี้ เชียงรายเป็น บิสเนอร์เอลิเก้มงเข้านะครับ
จังหวะสำคัญเลยนะครับ
บิสเนอร์เอลิเก้มงเข้า
ที่ช่วยไม่ให้เมืองทอง เสียประตูมาแล้วครับพาขึ้นมาทางขวา
เชียงรายนำเชียงรายนำ
เข้าขวาอีกครั้ง